มีทั้งตู้แรงดันสูงแรงดันต่ำภายในเนี่ยประกอบด้วยพวกสัญญาณโมเด็ม ลองดู ใช้ไฟ110 120ก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีซิมการ์ดอยู่ข้างใน สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านหลายๆท่าน <laughs> ต้องขออภัยนิดนึงครับพอดีช่วงนี้ไม่มีเวลาได้ลงคลิปไม่มีเวลาทำคลิปเลยเพราะว่าผมมาวิ่งงานกับของบริษัทสามารถเทเลคอมมาเนาะคือเขาดีลงานกับการไฟฟ้าไว้อะไรเงี้ยคือ กลับมาแล้วบางทีมันเหนื่อยแล้วก็ <laughs> ไม่มีเวลาต้องบางทีต้องนั่งทำเอกสารส่งงานเขาด้วยอะไรด้วยก็คือไม่มีเวลาถ่ายทำคลิปอะไรเงี้ยก็เลยเอาคลิปเนี้ยมานำเสนอให้ดูว่าไอ้ที่ผมทำงานอะไรเกี่ยวกับพวกของสามารถหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือผมเป็นซับเขาอีกทีนึงเนาะไม่ใช่ของบริษัทสามารถโดยตรงก็คือตอนเนี้ยคือผม วิ่งตู้เขาเรียกว่าเป็นตู้ AMR นะครับก็คือเป็นพวกเป็นตู้ไฟที่แบบว่า ไม่ต้องเข้าไปจดมิเตอร์มันจะอ่านค่าจากผ่านมือถือของผู้ใช้ไฟก็คือขอรหัสผ่านจากการไฟฟ้าเขา ก็คือไม่ต้องเข้าไปตรวจเช็คอาจจะมีเช็คค่าความเที่ยงตรงปีนึงอะไรเงี้ยเช็คกับการไฟฟ้าส่วนผมก็เป็นทีมสามารถคือเข้าไป service ดูพวกสัญญาณทำความสะอาดพวก ระบบภายในต่างๆอะไรอย่างนี้ ครับก็เลยเอามาให้ชี้แจงให้ดูว่ามันเป็นตู้แบบไหนอะไรแบบไหนนะครับก็คือ <laughs> ต้องขออภัยด้วยไม่มีเวลาทำคลิป กลับมาแล้วมันเพลียมันเหนื่อย เนาะก็เลยไม่ได้ทำ โอเคแต่ยังไงก็พยายามจะลงเรื่อยๆเดี๋ยวช่วงนี้ก็พยายามก็ ลงคลิปการทำงานแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเช็คตู้ AMR ดูบรรยากาศดูวิวทิวทัศน์ไปก่อนแล้วกัน นี่หลักฐานคาตา <laughs> ครับพอดีมาเจอสวนส้มพอดี มาดูสวนส้มลุง เมื่อกี้ผมเจอลุงแล้วผมขอเขาแล้วนะเมื่อกี้เจอลุงกับลูกชายเขา ลูกสองลูก ลองดู มานี่อาจจะปีละครั้งแล้วพี่เนาะคือบางทีมาแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเจอพี่ผมขออนุญาตเข้ามาหน่อยเนาะ
เดี๋ยวขอชิมสักลูกได้เดี๋ยวขอชิมสักลูกได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้เลย
ลูกโตอยากจะลองชิมลูกโต
ยิ้มเลยพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เนาะจะได้ไม่ลืมกัน <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามนะครับ ก็คืออาจจะผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับครับผมอาจจะได้ความรู้กันไปบ้างนิดหน่อยก็ยังดีเนาะดีกว่าไม่รู้เลยเพราะว่าบางทีบางสิ่งผมอธิบายไปก็คืออาจจะผมเข้าใจเองแต่อาจจะอธิบายไม่ค่อย ให้คนอื่นเข้าใจไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยพอดีก็ ค่อยๆปรับปรุงไปเนาะโอเคครับผมก็คือจริงๆแล้วตู้ AMR เนี่ยก็คือเป็นตู้แรงดันสูงเนาะมีทั้งตู้แรงดันสูงแรงดันต่ำภายในเนี่ยประกอบด้วยพวกสัญญาณโมเด็ม เนาะมีเป็นโมเด็มแล้วก็มันจะมีซิมการ์ดอยู่ข้างในซิมการ์ดนี่ก็แล้วแต่อาจจะเป็นของdtac TrueMove AIS แล้วแต่เขาจะประมูลได้เขาก็อาจจะมาใส่ในนั้นเวลาเช็คสัญญาณก็คือดูผ่านมือถือเอา ภายในตู้ก็มันก็จะประกอบด้วยเป็นมิเตอร์เนาะมิเตอร์คือมิเตอร์ทั่วไปแหละเพียงแต่ว่ามิเตอร์5แอมป์10แอมป์อะไรเงี้ยมันก็จะติดข้างนอกแต่ตัวเนี้ยมันจะอยู่ภายในตู้เหล็กของเขาที่เขาป้องกัน safe ไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ข้างในก็จะมีมิเตอร์แล้วแต่รุ่นใช้ไฟ110 120ก็แล้วแต่รุ่นเขาที่เขาทำมาส่วนตัวโมเด็มเนี่ยก็จะมีซิมการ์ดอยู่ข้างในเนาะเอาไว้ รับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตคือดูข้อมูลผ่านมือถือคือไม่ต้องการไฟฟ้าไม่ต้องเข้ามาตรวจเช็คมิเตอร์หน้างาน ไม่ต้องเดือนเหมือนเดือนนึงต้องมาจดหน่วยที่จดหน่วยทีมอันนี้ไม่ต้องก็คือมันสามารถดูผ่านมือถือหรือว่าผ่านหน้าจอคอมของการไฟฟ้าแล้วก็ของลูกค้าได้เลยคือถ้าลูกค้าสนใจอยาก จะได้ข้อมูลอะไรก็เข้าไปขอ password แล้วก็เอาเข้ามาดูว่าเอ้ยค่าไฟเราเดือนนึงใช้เท่าไหร่เท่าไหร่มันสามารถดู real time ได้เลยคือดู5นาที10นาที15นาทีอะไรเงี้ยดูการใช้ไฟของเราว่าเราใช้ไฟ on peak off peak อะไรตอนไหนหรือค่า peak ค่าไฟสูงๆเราจะได้มากำหนดไฟได้ว่าเอ้ยเราควรจะเปิดเวลานี้มันจะได้ประหยัดนะเขามีค่า เหมือนคล้ายๆว่า ค่า peak ของกระแสอยู่อะไรอยู่เนาะผมก็อาจจะอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ก็คือประมาณเนี้ยมันเป็นข้อมูลดีคือมันเป็นข้อมูลที่สามารถขอดูได้เลยถ้าเป็นคนเจ้าของนะแต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของก็ไม่ให้นะการไฟฟ้า โอเคก็ประมาณนี้ครับข้างในก็มีนี่แหละมีโมเด็มมีมิเตอร์แล้วก็ตัวจับสัญญาณอะไรของเขาผมก็ไม่สามารถบอกข้อมูลได้มากเพราะว่ามันเป็นบางทีมันเป็น ความลับของการไฟฟ้าเขาหรือว่าอะไรเงี้ยคือกันพวกมิจฉาชีพมาลักไฟใช้ไฟเพราะตัวนี้ มันก็เนาะ มัน บางทีอาจจะพวกมิจฉาชีพการลักใช้ไฟอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากอธิบายให้มันชัดเจนมากเท่าไหร่ก็คือให้รู้ว่าเนี่ยตู้เนี้ยคือเป็นตู้ ควบคุม เนาะไฟแรงสูงแรงต่ำ ประมาณนี้ ครับส่วนด้านในก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยก็คือมีตัว CT มีอะไรไว้จับกระแสแอมป์เช็คตามสัญญาณส่วนผมก็มีหน้าที่แค่นี้เองคือทำความสะอาดเช็คสัญญาณแล้วก็พวกดูพวกเถาวัลย์ไดย่า ไดย่าไม่ให้เถาวัลย์มันขึ้นไปตามเสาแรงสูง ไปแบบคล้ายๆว่าไปเหมือนคล้ายๆว่า ถ้าเราปล่อยให้มันนานๆเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้คือเลื้อยๆๆขึ้นมาข้างบนไปพันซีเอตัวแรงสูงขึ้นมาเกิดปัญหาไฟลงกาวไฟเล็กที่ช็อตก็มีปัญหาเนาะก็มีหน้าที่แค่นี้เองคอยทำความสะอาดให้มันชัดเจนหน่อยแต่ไปทั่วหมดนะครับคือวิ่งหลายตู้วิ่งเยอะมากเลยในของแต่ผมวิ่งของจังหวัดสุโขทัยเนาะเขามีทุกจังหวัดแหละเพียงแต่ว่าผมอยู่ที่นี่ก็คือมันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเยอะก็คือพยายามวิ่ง Safe safe แค่นั้นจังหวัดสุโขทัยพอ งานตัวนี้ก็คือผมว่ามันดีอย่างคือ งานอะไรทุกอย่างนะถ้าเราคิดว่าเราทำได้อะไรได้ทำไปครับอย่าไปเลือกงานเพราะว่าถ้าเลือกงานแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยคือมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเนาะ ก็คือมันต้องใช้ไม่ต้องใช้คนเยอะส่วนงานตามบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็มีลูกทีมก็เวลารับงานไปก็ให้ทีมของผมที่รับงานไว้ก็คือไปช่วยกันทำก็คือเหมือนหารายได้กันไปก็คืองานแถวบ้านนะเนาะเราสามารถอยู่ได้เรียกว่าอยู่ได้ไม่ถึงก็เดือดร้อนก็คือไม่เราไม่ได้คิดราคาแพงมากอะไรมากคือเอาแค่ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ หักค่าน้ำมันแล้วก็เหลือนิดๆหน่อยๆก็ยังดี โอเคก็ประมาณนี้คิดถึงกันครับคิดถึงกันเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยหายไปไหนนานเลยไม่ทำคลิปรู้ว่าอะไรจริงๆก็ไม่มีเวลาจริงๆผมต้องทำเอกสารแล้วก็ รูปนึงบางทีโอ้โหกว่าจะใส่กว่าจะกรอกข้อมูลไซส์นึงอะไรนึงได้บางทีมันใช้เวลาเหมือนกันคืนนึงบางทีนอน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ก็คือเช้าก็ออกอีกแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาทำคลิปก็เลยเอาเป็นคลิปตัวนี้แล้วกันเอามาให้ดูว่าเอ้ยนี่คือตู้แบบนี้นะคือทำความสะอาดแบบนี้เลยนะใครเห็นก็จะได้รู้อ๋อจริงๆแล้วมันคือตู้มิเตอร์อะไรประมาณเนี้ย ครับจะได้เข้าใจจะได้เอ้ยใครถามใครตอบได้หรือว่าเป็น เหมือนเราเป็นเจ้าของ ผู้ใช้ไฟเองก็คือจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเราสามารถขอ password จากการไฟฟ้าได้นะดูข้อมูลของเรา real time เราจะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขว่าเอ้ยช่วงนี้เราควรจะเปิดไฟตอนไหนให้มันเยอะๆหรือค่า off peak on peak อะไรเงี้ยมันจะได้ประหยัดไปอีก <coughs> ได้ส่วนไหนประหยัดอะไรเงี้ยมันสามารถดูละเอียดได้ยิบเลยถ้าเป็นผู้ใช้ไฟนะก็ประมาณนี้ครับผม ไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคิดถึงกัน บ๊ายบายก็ช่วงนี้ก็ดูคลิปแบบนี้ไปก่อนแล้วกันต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาก็จะมา ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันขอบคุณที่ติดตามมากๆนะครับสวัสดีครับบาย